And I don't wanna be lonely when winter is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's when I saw you. 'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart you're looking so blue on the last of the hill. I just picked your name on the coffee cup, but a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. Oh, no, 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 oh, no, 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 no. And so we're swapping our cups, and after a while we're swapping a glance. And I can't think nothing better. I started a year with a drop of romance.
อ่า วันนี้เฮียต้องทำอะไรวันนี้ เอ ไฟ ครับผม เอไฟ
'Cause I came to this
วากิวเอไฟวันนี้เรา
จากไหนครับเนี่ย อะไรนะ
looking for a familiar
ดองกี้เหรอ
ดองกี้ ดองกี้
face, and that's
ดองกี้คืออะไรวะ
ดองกี้ดองกี้
when I
ก็คือห้างห้างสรรพสินค้า
met you.
ที่
นี่อดข้าวมาสอง เดือนเนี่ยกว่าเก็บตังค์ซื้อ
'Cause you don't know me and I don't know you,
เอ้ย
ดูดูดู
เกือบอดกินครับ
but it breaks my heart you're looking so blue
มันยังจะละลายเลยใช่ ไหม
เกือบอดกินแล้วครับแล้ววันนี้เราย่างบนเตาแบบ
on the
ญี่ปุ่น
first of
เตาฮิเดะฮิเดะ
the year.
โอ้โหดูควันดูควัน
เตาฮิเดะ
ดูสภาพควันนะครับ
I just picked your name on the coffee.
ย่างฝั่งละห้าวิพอ
With a stroke of luck, the guy just messed
โคตรแรง
ใส่เกลือไหมครับคุณเจฟตั้ม
up and gave
เออจริงๆ
your
วันนี้เชฟ
ต้องโรยก่อนไม่ใช่เหรอ
ให้โรยที่หลังก็ได้
ลืม
หลังหรือก่อนก็ไม่ใช่ปัญหา
The cappuccino is what made us meet.
เดี๋ยวพอนั้นมันละลายแล้ว
The way you came
มันจะสุกไปเรื่อยๆพอเรา
ใช่ครับ
toward me, dragging your
ย่าง
And I,
เน่ นอกนอกจากวันนี้ เอ ไฟ เรายังมี ทาเคชิ beef เฮ้ย โตคาชิโตคาชิ beef เน่โตคาชิ beef ก็มาจากแหล่งเดียวกันได้มาจากคนละเมืองแต่ว่ามาจาก ดองกี้ดองกี้เหมือนกัน ดองกี้ดองกี้เหมือนกันเดี๋ยวต่อจาก เอ ไฟ สุกเนี่ยเราจะทำอันนี้ต่อนะครับ นี่มารีวิวสองเนื้อ
ยอมอดยอม
มีอะไรบ้างฮะเฮียต้อม
ยอมอดข้าวอะไรนะบ้าง
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ครับ
สองอย่างครับ เกลือ จากพริกไทยเกลือไม่ใช่เกลือธรรมดา
เกลือฮิรามายัน เกลือฮิรามายัน
รามายัน
อ๋อ
ไม่ชัดนะ
หีนะครับหีอ๋ออีกฮะไม่ได้นับเวลาเลยไอ้เอ๊ะ
ไม่เป็นไรย่างด้วยไฟอ่อน
เอ้ยมัน ต้องมีอะไรทับด้วย
ฮะ
ไปถ่านเขาบอกว่าถ่านเขาแรงจริง
อืม
เขารีวิวเขาบอกว่าอ่าไร้ควันควัน
ไร้ควันไหลพุ่งขนาดนี้
มันมีมันมีน้ำมันน้ำมัน
เอาเอาถ่านอ่ะไม่มีควันแต่ว่าควันเนี่ยขึ้นมาจากเนื้อเพราะเนื้อเราเย็นมาก
ใช่
เนื้อเราเก็บมาจากดีจากกรุงเทพ มาถึงระยอง
เก็บมาสามวันแล้วเนี่ย
นี่เรามาย่างอันนี้ระยองนะครับจริงๆตั้งใจว่าจะไปย่างริมทะเลแต่ว่า อากาศไม่อำนวยเราก็เลยมาย่างกันใต้ ในบ้านแทนนะครับ ใต้ชายคา ดูแล้วก่อนบรรยากาศของ เอไฟดูสภาพเนื้อครับดูสภาพเนื้อ โอ้โห
ความฉ่ำเลย
ครับ
ดูความฉ่ำ
อะไรยากเลย
ครับโรยเกลือด้วยครับเชฟครับ เราต้องเอาแจ็คแดเนียลโรยด้วยไหมครับ
ไอ้เหี้ย ดู จิ้มเหรอ
ดูลีลาการโรยเกลือของ
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
โทรศัพท์พี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เครื่องใหม่
อย่าหล่นก็พอครับ
นะฮะ
กินเนื้อหอมมาก
อ่าถอยป้าย
โรยเกลือครับ
ถ้าโรยเกลือก็อร่อยแล้วครับเฮ้ยอีกเหรอ ไม่จบไม่จบ
ไทยดำ พริกไทยดำ
จำมากไหมครับ
ไม่ดำเท่าไหร่ไม่มีครับ
โอเคก็ถือว่าใช้ได้เฮ้ยตรงนี้มันจะไม่สุกนะ
มาพร้อมกับแจ็คแดเนียลครับ
ตรงนี้จะไม่สุกนะคุณตั้ม มันยังแดงๆ
ไม่เป็นไรครับกินดิบเลย ซาซิมิเนื้อบาง
เดี๋ยวค่อยขยับออก
เขาอยากมันใหญ่ชิ้นมันใหญ่
เตาเราเล็กเกินไปครับชิ้นชิ้นชิ้นใหญ่ด้วยแหละให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดเตาย่างไม่พอ
แกะตัวนี้รอ
อ่าแกะรอเลยครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะใช้ อันนี้ย่างครับจะไม่ได้ใช้
เทฟลอนเทฟลอน
ไม่ได้ใช้ตะแกรงนะครับนี่เทฟลอนเตรียมไว้แล้วอุปกรณ์ในการย่างเรา ก็จะวางลงไปบนเตาแทนตะแกรงเลยนะครับ
เก็บ feel ว่างั้น
อ่ามันถอดได้
จะลอง
ใช่ครับ
มันถอดได้
feel แบบ
มันถอดได้
อ่า
เทฟลอนบ้าง
ถอดได้ เทฟลอน เป็นแบบเหมือนแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรยากินิกุอ่า
แปลว่า
ไม่รู้
อ๋อ
เตานี้ได้มาจากไหนอ่ะ present เตาหน่อย present เตาหน่อย
เอ่อ present เตาหน่อยครับ
พอดีวันนั้นเปิด เฟซบุ๊ก หาเตา
ครับ
เปิดไปเปิดมามาเจอถูกใจมากเลย
อืมสวย
ใช่มี ลงอักขระลงยันต์ไปด้วย
อืม
มันจะหนังเหนียวไหมเนี่ยเตาเนี่ย
ทำ ทำทำให้นึกถึงบรรยากาศที่แบบแช่ออนเซ็น ใช่ แต่ถามว่าเคยไปแช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่น
ออนเซ็นไม่เคยไป
กินแต่ไข่ออนเซ็น
กินไข่ออนเซ็นเสร็จแล้วก็ไปไอ้นี่ เขาบอกว่าต้องแช่น้ำอุ่นออนเซ็นไง
ไปไหนครับ
อ่า
แล้วสายไม่ถึงไง
อ๋อ
บิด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 ไปไม่ได้
อ๋อ ก็เลยเอากาต้มน้ำออนเซ็นที่บ้าน
อืม ไม่พูดดีกว่า เฮ้ยผมว่าพอแล้วแค่นี้
เอ้ยแต่ว่าตรงนี้ยังไม่สุกไง ตรง
เราเราแบ่งได้นะ
เราเราเราเอามีดมาเอามาเลย
เราเราแบ่งออกแล้วมามานี่ต่ออีกได้
ใช่
เอาเอามีดเอามีดมาแบ่ง
ขอจาน
อาจารย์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 มาแล้วครับอาจารย์